ค่ะสวัสดีค่ะ มาดามเจนะคะ อร่อยล้ำทำด้วยใจค่ะ วันนี้จะมาทำกระเพาะปลาเจ ให้ลูกหลานได้ดูนะคะ ก็จะมีวัตถุดิบดังนี้นะคะ จะมี เยื่อไผ่จีน แล้วก็จะมี เห็ดนางฟ้า เพราะเดี๋ยวเราจะต้องเอาไปฉีกให้มันเส้นเล็กๆนะคะ แล้วก็จะมี เห็ด ขาว แล้วก็จะมี เห็ดหอมจีน มีแครอท แล้วก็จะมี ยอดมะพร้าวค่ะ อันนี้เป็นฟองเต้าหู้นะคะ ก่อนที่เราจะเอาไปชุบแป้ง เราต้องฉีกให้มันบางนิดนึงก่อนนะคะ เราถึงจะไปชุบแป้งได้ค่ะ วันนี้เราจะทอด ฟองเต้าหู้นะคะ ชุบด้วยแป้งทอดกรอบค่ะ เวลาเอามาต้ม จะเหมือนกับเพาะปลาเลยค่ะ อันนี้เราหั่นแล้วนะคะ เราจะเตรียมต้มแล้วค่ะ อันนี้เป็น เยื่อไผ่นะคะ เราก็ต้องล้างให้สะอาด เพราะจะมีทรายเยอะเลย แล้วเขาก็จะมีอะไรนะคะ ไอ้ที่ปลายๆมันนะ ตรงนั้นต้องเอาทิ้งนะคะ นี่แครอท อันนี้ฟองเต้าหู้ อันนี้ ที่เราเอาไปชุบแป้งทอด ที่เราไปชุบแป้งเนี่ยเพื่อไม่ให้มันติดกัน แต่เราชุบแค่นิดเดียวนะคะ แป้งใช้นิดเดียว ถ้าเราไม่ชุบเวลาทอดแล้วมันจะติดกระทะมากเลยค่ะ แล้วก็อันนี้เป็นเห็ดขาว อันนี้ก็เป็นเห็ด นางฟ้าที่ฉีกแล้วนะคะ อันนี้ก็เป็นยอดมะพร้าว นี่ก็เป็นเห็ดหอมเนี่ย อันนี้หั่นพร้อม ที่จะเตรียมปรุงแล้วค่ะ อันนี้เป็นเครื่องปรุงนะคะ นี่เป็นน้ำตาลปี๊บ อันนี้เป็นซีอิ๊วขาวค่ะ นี่เป็น เกลือนะคะ แล้วก็นี่เป็น ซอสแม็กกี้ แล้วก็ นี่เป็นน้ำตาลกรวดนะคะ แล้วนี่เป็นซีอิ๊วดำ พริกไทย แล้วก็นี่เป็นแป้ง แป้งท้าว อันนี้ชุดนี้จะทานได้ประมาณ ห้าถึงหก คนเลยนะคะ ถ้าเป็นฟองเต้าหู้ที่ทอดนะคะ เราต้องใส่ฟองเต้าหู้ลงไปต้มก่อนค่ะ ให้มันนิ่มนะคะ แต่ถ้าเป็นเราใช้เป็นฟองเต้าหู้ที่ไม่ได้ชุบแป้งทอด ก็ ใส่ เราจะปรุงปรุงรสก่อนแล้วค่อยใส่ฟองเต้าหู้นะคะ อันนี้เดี๋ยวเรารอให้ฟองเต้าหู้นิ่มนิดนึงนะคะ แล้วเราค่อยใส่อย่างอื่นลงไปนะคะ ตอนนี้เราก็เตรียมปรุงเครื่องได้เลยนะคะ แล้วก็ใส่เห็ดหอมเลย หลังจากต้มฟองเต้าหู้ได้ประมาณสัก ยี่สิบ นาทีนะคะ เราก็ใส่อย่างอื่นตามไปเลยนะคะ ใส่ เยื่อไผ่ แล้วก็ใส่ เห็ดนางฟ้าที่เราฉีกเมื่อกี้นะคะ แล้วก็ใส่แครอท แล้วก็ตามด้วย ยอดมะพร้าวนะคะ ยอดมะพร้าวนี่ใส่ทีหลังสุดเลยนะคะ ตอนนี้เราเราจะใส่แป้งท้าวกันเลยนะคะ ตอนที่ใส่แป้งท้าวเนี่ยเราต้องหรี่ให้ไฟอ่อนนะคะ ไม่อย่างนั้นจะไหม้ก้นหม้อนะคะ ใส่แล้วเราก็ดูค่ะว่าเหนียวใช้ได้หรือยัง เวลาใส่แป้งเราต้องคนตลอดเวลานะคะ ไม่งั้นจะติดก้นหม้อค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ กระเพาะปลาฟองเต้าหู้เจ ขอบคุณมากๆนะคะที่รับชม